สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหนุ่มดีใจมากเลยนะคะ คือมีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ส่งของมาให้น้องหอมหนุ่มนะคะ พี่ เอฟ ซี จากประเทศไทยนะคะ ส่งของมาให้น้องหอมหนุ่มนะคะ ส่งมาทางพี่ใหม่นะคะ แทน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 นี่นะคะ คือดีใจมาก นี่ก็จะมีเขียนบอกไว้ว่า ฝากให้น้องหอมหนุ่มนะคะ ฝากให้น้องหอมหนุ่มด้วยครับ <laughs> นะคะ ก็กราบงามๆขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องหอมหนุ่มอีกแล้วนะคะ อันนี้คือพี่ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะคะ คือข้างในจะมีอะไรนะคะ มาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> คือว่ามาเมื่อวานพี่ใหม่ผากเอ่อพี่หอมเนาะพี่สาวพี่ใหม่มาให้อีกทีนึงนะคะ ก็ขอบกราบงามๆขอบพระคุณพี่ใหม่แล้วก็พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องหอมหนุ่มนะคะ นี่คือดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องหอมหนุ่มนะคะเทนเทนเทนแล้วมันคืออะไรเทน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  <laughs> อุ้ยดูก่อนแล้วมีอะไรบ้างว้าว ออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งตัว ว้าวเสื้อนะคะ สองตัว ปิ้วสามตัวแทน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 นี่ก็เสื้อนะคะ สี่ตัวนะคะ แว่น นี่แว่นนะคะ โอเคน้องหนูจะมาจะมาแกะดูก่อนนะคะว่า เดี๋ยวเมื่อไรแกะดูเนาะ สวยงามมากคือชอบมากเลยนะคะค่ะนี่นะคะก็จะมาแกะดูนะคะน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวเนาะเพราะว่าที่เชียงตุงเริ่มหนาวแล้วนะคะ คือตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มหนาวแล้วก็เริ่มจะหนาวมากถ้าถ้าเดือนสามเอ่อหมอกลงมาเนี่ยจะหนาวกว่าเดิมอีกนะคะอุ้ยเป็นยาตรงไหนเนี่ยแม่ <laughs> โอ้เห็นแล้ว เห็นที่เกะแล้ว ว้าวสวยมากชอบมากเลยค่ะนี่น้องหนูชอบชอบเสื้อแบบคอห่อแบบนี้มากเลยนะคะดีใจสวยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยน่าจะเป็นเสื้อแขนยาวทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ว้าวเนี่ยนี่ก็เป็นเสื้อคอห่อแทงว้าวสวยสีชมพู นี่คือสีชมพูหวานแหววเลยนะคะสองตัว อันนี้เป็นเสื้อสีเขียว
我的假的嘞。
นี่เป็นเสื้อสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นเอ็กกี้เมาส์นะคะ สีเขียว เขียวค่ะ สวยๆนะคะ สามตัว นี่คือสีลำแค่นี้แค่ตังค์ อ๋อ อันนี้เป็นกางเกง <laughs> อันนี้ไม่ใช่เสื้อ อันนี้เป็นกางเกง <laughs> โอ้อันนี้เป็นเสื้อก็เห็นอันนี้เป็นกางเกง กางเกงนุ่งตอน นุ่งตอนฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้ก็นุ่งได้นะคะ อุ้ยเป็นกางเกงคิดว่าเป็นเสื้อนะคะ เสื้อสามตัวกางเกงหนึ่งตัวนะคะ นี่สวยๆค่ะ แล้วก็แว่นเอ้ยแว่นอยู่ไหนเฮ้ยแว่น <laughs> ว้าว สวยไหมคะ อุ้ย เห็นไหม อุ้ยพอดีเลยอะเสื้อแล้วก็แว่นนะมาครบชุดเลยนะคะกับน้องๆขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี มากนะคะ ที่เอ็นดูน้องหอมหนุ่มนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจดีใจมากๆเลย น้องหอมหนุ่มนี่อันนี้ที่คือคำสอนอันหนึ่ง เนี่ย เสื้อตัวนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะแบ่งให้น้องคำเสาหนึ่งตัวนะคะ ก็เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ แล้วก็น้องหนูก็จะแบ่งให้น้องคำเสาหนึ่งตัว น้องน้องคำเสาจะดีใจแบบน้องหนุ่มดีใจไหมนะคะ ก็น้องน้องคำเสาก็กำลังมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ รอค่ะรอค่ะ <laughs> ดีใจดีใจ อุ้ยมันน้องหนูชอบมากเลยอะแว่นอะ น้องหนูเป็นคนที่ชอบใส่แว่นนะคะ ถ้าเวลาไปข้างนอกแบบว่า อ่าเดินทางอะไรน้องหนุ่มก็จะชอบใส่แว่นนะคะ เพราะว่ามันจะกันแดดอะไรประมาณนี้นะคะ อุ้ยน่าดีมากเลยอ่ะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออก <laughs> ดีใจดีใจ นี่เอาไว้ใส่ฤดูหนาวนะคะ พอดีเลยนะคะพ่อสาวมาดีรอ หนักเท่าไหร่
ค่ะ
นี่มาสวัสดีหน่อย ป้าหมวยละ ประมาณนี้
อืมมา
เออเออมา กลับมาตั้งหลักเออ วางแฮะเอาเกี่ยวเยอะ วางแฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบน้องคำสาวอีกแล้วนะคะ
วันนี้
นี่ทำอะไร
<laughs> วันนี้ทำอะไรนะคำถามวันนี้ทำอะไรนะคะ ก็น้องคำหนูจะให้เสื้อน้องคำเสาอีกตัวนึงนะคะ พี่ เอฟ ซี ส่งมานะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ เอฟ ซี
<laughs> ติงตะลอ
อืม
ติงตะลอ
อยู่ตรงนี้
ที่ดังไหน อยากไล่ไหม
อยากได้ค่ะ
ใส่กันหนาวนะเนี่ย
ว้าวงามงาม
เป็นเป็นฮอการ์ตูนซะเนี่ย
มันมันก็รู้
การ์ตูนซะแต่ไม่ตัว
อืม
ไอ้กิมเมาส์
อะไรอย่าง
แล้วได้ไปตั้งหน้าตั้งหลัง
นี่ นี่เป็นตั้งหน้านี่เป็นตั้งหลัง
เออหนึ่งตัว หนึ่งไหนกับหนึ่งอะไรนี่ อะไรดีตรงนี้
我这个记得你来，
ซุปตลอดจังซุปตลอด เงาเป็นหนูแบน
你个你来，
<laughs>
你哪里还有？我喜欢，
ว้าวงามอ่ะ
พอดีนะ
我这我喜欢我玩一下。
น้องหนุ่มสองตัวนะคะแล้วก็กางเกงตัวหนึ่งแล้วก็น้องเงินสองตัวหนึ่งนะคะโอ้ยจะเจอ
เยอะเลย
วันนี้ก็เปิดกระใส่เตียวแล้วก็ซ้อมบนใส่ใหญ่ๆเสียนะ นี่พอดีเลย ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากเลยนะคะที่ส่งมาให้น้องคำหนุ่มนะคะน้องหนุ่มก็แหว่งให้น้องคำสาวหนึ่งตัวนะคะ จังกัดเตอร์ตีฮาวากัดยอมจี
อืม โหด
หอดกี่เดียวหอดต้องไม่นอนหนึ่งสักเดียววันนี้ ตอนเช้าเนี่ยจะหนาวมากนะคะแล้วก็ตอนกลางวันเนาะจะร้อนเนาะแล้วก็ตอนค่ำแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยนะคะนี่ซอนเตี๋ยวสองพื้นจื้อ
อืม
<laughs> ได้บอกว่าร้อนทำไมซอนกางเกงสองตัวนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องกับน้องคำสาวก็จะลาไปแล้วนะคะขอบคุณที่เอ็นดูน้องหอมหนุ่มกับน้องคำสาวเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณค่ะ
subscribe และกดกดกระดิ่งให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ข้าวหลามอ่ะ